ตรงนี้เป็นแก้วมังกรที่เขาเอามาทิ้งนะครับผม ทุกคน เขาเอาแก้วมังกรมาทิ้งแล้วทีนี้เขาไม่ตายอะครับผม ฟื้นคืนชีพมาก็กลายเป็นแบบเยอะแยะไปหมดเลยครับผม ก็เลยมาแต่ละรอบต้องมาให้ทันช่วงที่เขาสุกนะครับ นี่ก็เจออีกแล้วลูกหนึ่งพี่น้องเนี่ย นี่ครับ อ้าย นี่ เก็บกินได้ครับผม ก็ไม่ว่า โอ้โห พี่น้องเบิ่ง เนื้อแดงแป๊ดเลย สีม่วง สีม่วง ใส่ถุงเลยครับแบบนี้ เนี่ยครับผม เขากำลังแตก กำลังแตกนะ หลายเลยครับเนี่ย อันนี้กำลังโตครับเนี่ย เนี่ยกำลังโต เนี่ยเห็นไหมครับ เขากินไม่ทันมันก็โดนไอ้แมงโดนอะไรเจาะไป ไม่มีคนมาเก็บ กำลังเป็น เนี่ยครับผม โอ้ ตรงนี้เยอะเลยครับเนี่ย กำลังเป็นครับ กำลังเขียว กำลังโต ลูกล่างๆ โดนไอ้นี่ไปแล้ว โดนสอยไปแล้ว โดนไอ้แมงเจาะกินไปแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ว้าย รังแตนแหม เกือบไปแล้วพี่น้อง เบิ่งเนี่ย แตนไต้หวันพี่น้อง เอ้ย เกือบตาโปแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยลูกเล็กๆ เนี่ยพี่น้อง มีอยู่ นี่ครับ กินได้เหมือนกัน นี่ บึ๊บ โอ้โห บึ๊บ เป็นไงล่ะ อู้ หวานชื่นใจแน่นอน นี่อีกลูกครับผม ปึ๊บ เป็นไงล่ะพี่น้อง อุ้ย ชอบเลย ผมบอกเลยว่าเป็นผลไม้ที่แบบ เป็นยาดี เป็น โอ้โห บอกไม่ถูกครับ คนที่เขาทาน เขาจะรู้เองว่าดียังไงครับ เบิ่งในพี่น้อง กำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้อง อู้ หลายคักพี่น้อง นี่เห็นบ่ เขาเอามาถิ่มแล้วที่นี่เขาก็บ่ตาย เขาก็เลื้อยขึ้นไปครับผม เลื้อยไปทั่วครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง นู่นอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ทางนี้บ่งามปานใด แต่ว่าลูกสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวนี่ เห็นบ่ครับ โอ้ย ยังแข็งๆ อยู่ ยังดีอยู่ครับเนี่ย บึ๊บออกมาเป็นไงล่ะครับ ข้างใน โอ้โห อลังการงานสร้างเลยผม บัดที่นี่บ่ต้องซื้อครับนี่ เต็มแล้วนี่ สำปะลุงสำปะลัง ข้าวน้ำชามปลา เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดคลิปกันจังซี่แหละครับผม มาเฮ็ดคลิปผมก็เตรียมเอาของเอาหยังมาเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า เปลี่ยนหลายๆ ชุด เดี๋ยวเขาสิว่าถ่ายแต่ชุดซ้ำๆ อู้ พี่น้อง นู่นๆๆ อันนี้ดกดี อู้ พี่น้อง พี่น้อง คือสิเอาได้ พี่ครับ สองอัน อยู่ข้างใน ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้ ของฟรี มีที่นี่ที่เดียว ขอเหยียบหน่อยเด้อพี่น้อง อู้ เอาได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับ นี่เลย อึ๊บ ใส่ถุงไป นี่อีก เห็นบ่นี่พี่น้อง อึ๊บ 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 โอ้ อันนี้แหม ว้าด พี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ แช่เย็นๆ นี่กินแซ่บพี่น้องเอ้ย ว้าย ได้เต็มถุงเสยล่ะ เออ พี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่ โอเคจ้ะพี่น้อง โอ้ ได้ เขาเรียกอิหยังล่ะ ได้ผลไม้ฟรี ผลไม้มีประโยชน์พี่น้อง <laughs> ก็เบิ่งเขาเอาถังขยะ เอาหยัง เอ้ย เอาเศษขยงขยะมาถิ่มพี่น้องเอ้ย เออ บัดทีนี้แก้วมังกรก็เลยขึ้น ก็มาเก็บเอา เดี๋ยว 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 อิหยังล่ะนี่ เห็นสีชมพู โอ้ พี่นี่พี่น้อง บักใหญ่เลยนี่ เดี๋ยว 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 ขออีก โอ้ บ่งามแล้ว บ่งามแล้ว บ่ได้ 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 อ่ะ เอาซะ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่ กำลังแตกงามมาเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ กำลังหลาย กำลังดกพี่น้อง เบิ่งครับผม โอ้ แก้วมังกรเนี่ย ปลูกง่ายครับผมเนี่ย เอาถิ่มไว้กับปูนได้เนี่ยพี่น้อง เป็นปูนหมดเลยเด้อค่ะ แต่เขาก็ยังสามารถเกิดมาได้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ดกพร้อมครับผม โอ้ย อลังการครับพี่น้อง เอ้า โอเคจ้ะพี่น้อง จังใดก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อ อีป่ายซื่อเหมือนเดิมจ้า สวัสดีจ้า